สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ได้แนะนำการออกแบบสไลด์นะครับใน Google slide อย่างไรให้น่าสนใจนะครับ ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่าเส้นประกอบไปแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นเฉียง มันก็จะทำให้เกิดมุมเกิดความเอียงของเส้นหรือความตรงของเส้นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการออกแบบในลักษณะเส้นโค้งนะครับ ให้สไลด์เราน่าสนใจเราจะทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะสร้างสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่เครื่องมือเส้นโค้งครับ คลิกไปที่เครื่องมือเส้นโค้งเมาส์ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันนะครับ จากนั้นไปที่จุดเริ่มต้นนะครับสมมติผมจะเริ่มต้นที่มุมนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ไปจุดที่ 2 คลิกนะครับ แล้วเราก็ขยับเมาส์จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มันเริ่มมีความโค้งแล้วนะครับ พอเราจะโค้งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะโค้งมากโค้งน้อยนะครับ โค้งใกล้โค้งไกลนะครับ มันจะมีผลต่อรูปทรงของความโค้งนะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วขยับเมาส์ไปอย่างเงี้ยนะครับ คลิก1ครั้งอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกอีก1ครั้ง แต่ละจุดเนี่ยเราสามารถที่จะมาย้ายตำแหน่งนะครับ ในทีหลังได้นะครับเราใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการกลับมาคลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับ แต่ใช้วิธีการนะครับ ดูว่าจุดนี้กับจุดแรกเนี่ยมันตรงกันหรือยังนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ตรงเราขยับได้อีกเหมือนกันนั่นแหละนะครับผมก็จะมาประมาณนี้ก็ดับเบิลคลิกเลยครับ อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นการทำเส้นโค้งนะครับ ทีนี้ถ้าโค้งยังไม่สวยงามยังไม่พอใจให้ใช้วิธีการคลิกขวานะครับ แล้วก็มีคำสั่งแก้ไขจุดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นจุดดำนะครับ จากนั้นเราก็ปรับจุดนะครับ ปรับจุดตรงนี้นะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับจะเอาโค้งไปแบบไหนนะฮะ ขยับจุดดูนะฮะอย่างนี้นะฮะ ลองขยับดูก่อนนะฮะ สมมติว่าประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะครับ มันขยับได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ปรับได้นะฮะ เมื่อเราได้โค้งนะครับ สวยงามตามที่เราพอใจแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นภาพโค้งลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการลงสีครับ การลงสีก็จะมีทั้งการลงสีธรรมดาแบบนี้นะครับ เอาเส้นกรอบออกนะครับ คลิกไปที่ดินสอแล้วก็เลือกโปร่งใสนะครับ หรือจะเลือกแบบไล่สีก็คือนะครับ ไปที่ การเทสีนะครับ ทีนี้มาที่เมนูแท็บตรงนี้นะครับ ไล่ระดับสีนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ว่าเราต้องการไล่ระดับสีของสีไหนนะครับ ทีนี้ผมขอใช้สีออกเขียวๆตรงนี้นะฮะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับระดับของ เส้นตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันก็คลิกขวาแก้ไขจุดนะฮะแก้ไขจุดแล้วก็ นะเปลี่ยนจุดมันให้มันตรงกันให้ได้นะครับ อันนี้ของผมมันตรงแล้วนะครับ ผมก็จะใช้จุดเดิมนะฮะ โอเคลากไปไว้จุดนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการคัดลอกรูปเดิมนี่แหละ Ctrl C Ctrl V นะฮะจะเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ คลิกขวาหมุนนะฮะแล้วก็นะครับพลิกแนวตั้งนะครับ จากนั้นก็เอาลงมาข้างล่างนะครับ นี้นะครับ แล้วก็จะย่อขนาดรูปลงมานะครับ แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับจะเปลี่ยนการไล่ระดับสีนิดนึงนะครับ จะใช้รูปนี้ครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือนะครับองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นการเทสีหลักนะครับ เป็นการเทสีหลักนะฮะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะนะครับให้การวาดนี้มันสามารถออกนอกกรอบได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยให้มันออกนอกสไลด์ไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ เวลาเราดูสไลด์งานนะครับ มันก็จะเห็นแค่นี้นะครับมันก็จะเห็นแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ ว่าเราจะออกแบบนะพอดีหรือให้มันล้นออกไปก็ไม่เสียหายนะครับ ทีนี้ผมขอยกเลิกนะฮะผมจะให้มันพอดีก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้นะครับบนกับล่างนะครับซ้ายขวานะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือนะครับ เส้นโค้งเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเริ่มตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ คลิกนะครับ โค้งนะฮะ ภาพแนว Abstract นะครับเขาเรียกภาพแนว Abstract นะครับ ก็คือนะครับมันมีความโค้งไม่แน่นอนนะฮะ แก้ไขจุดนะฮะ เราก็ปรับโค้งนะฮะ โอเคประมาณนี้น่าจะได้แล้วก็ ทำการเติมสีนะฮะทำการเติมสี เส้นกรอบนะครับก็เป็นโปร่งใสอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะฮะโอเคนะครับผมจะคลิกนะครับคลิก ให้มันมีความโค้งนะฮะ แต่มันคลิกนะครับ คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ชินกับการทำโค้งนะครับก็ต้องมาแก้ไขจุดก็ปรับนะฮะ ปรับนิดนึงนะฮะ ให้มันโค้งนะฮะ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เติมสีลงไปนะครับเส้นกรอบดินสอก็ให้มันโปร่งใสอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้ภาพลักษณะแนว Abstract ขึ้นมาหรือเกิดความโค้งขึ้นมาของรูปร่างแบบนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็นะครับผมก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมก็จะวาดวงกลมขึ้นมานะครับตรงนี้นะฮะ วงกลม เส้นกรอบนะครับโปร่งใสนะฮะ เติมสีนะฮะผมจะใช้สี ประมาณสีม่วงนะครับ คลิกขวา Ctrl C Ctrl V นะครับ Copy มาอีกรูปหนึ่งแต่ตัวนี้ผมจะให้นะครับ เติมเส้นเนี่ยเป็นสีดำอะไรกันนะครับส่วนการเติมสีให้โปร่งใส ก็ต้องการแค่เป็นวงกลมเป็นเส้นเฉยๆเอามาประกบกันแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ฝั่งนี้นะครับก็จะใช้ เส้นตรงผมก็จะใช้เส้นตรงนะครับ วาดเสริมเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดของเส้นนะสัก3 point นะครับสีของเส้น ใช้เป็นสีส้ม แล้วก็ลักษณะของเส้นก็จะเป็นจุด ก็จะเป็นจุดแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกนะครับ Ctrl นะครับแล้วก็ลากออกมานะครับเป็นการ Copy นะครับ Copy เราจะเอากี่ขีดกี่เส้นนะครับแล้วก็ลากออกมา แบบนี้นะฮะ เป็นองค์ประกอบนะครับเป็นองค์ประกอบของสไลด์นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรลงไปยังไงบ้างนะฮะ จากนั้นนะครับเมื่อนะครับ อีกสักรูปก็ได้นะครับคลิกรูปร่างนะครับ รูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์อย่างนี้ก็ได้นะฮะจะไว้มุมนี้ก็แล้วกันนะฮะ ตัดขึ้นมา แล้วก็นะครับ จะใช้เส้น สีเส้น สีส้มจางๆเติมสี ไม่มีสีนะครับเป็นสีโปร่งใส ก็เป็นองค์ประกอบของสไลด์นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้อีกรูปร่างหนึ่งนะครับก็คือทำเป็นโค้งนี่แหละนะฮะ ให้มันมาตัดกันกับรูปร่างเหล่านี้นะครับเราจะโค้งไปยังไงก็ได้นะครับเพราะมันเป็นลักษณะของมองเป็นในรูปของ Abstract นะฮะผมก็จะโค้งไปแบบนี้นะ อย่างนี้นะฮะ มันผ่านตัวไหนก็ให้มันผ่านไปนะ ให้มันพาดผ่านกันไปนะฮะ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะฮะ แล้วก็ปรับความโค้งแก้ไขจุดนะฮะ เดี๋ยวปรับนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับน่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้วครับ ทีนี้นะครับรูปนี้นะครับผมก็จะให้ไม่มีเส้นขอบนะครับโปร่งใสนะฮะ และที่สำคัญก็คือเติมสีนะ ไปที่นะครับกำหนดเองเทคนิคตรงนี้นะครับการกำหนดเองนะครับ จากนั้นมันจะมีตรงนี้ครับความโปร่งใสนะครับให้กำหนดความโปร่งใสนะครับผมจะกำหนดความโปร่งใส ลงมาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวดูผลงานก่อนตกลง แล้วคลิกที่ว่าง เห็นไหมครับ ตรงไหนที่มันผ่านนะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะรูปร่างแบบนี้นะครับ ที่มันผ่าน รูปร่างต่างๆนะครับ เนี่ยมันก็จะทำให้สไลด์ของเราเนี่ยนะครับ พื้นหลังของสไลด์เนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับความโค้งนะฮะ ถ้าคลิกที่ดูสไลด์งาน เห็นไหมครับ นี่คือการออกแบบด้วย Google slide นะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ ออกแบบพื้นหลังสไลด์ออกมาสวยๆแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาตัวหนังสือมาประกอบดูซินะครับว่าสไลด์ของเราจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ผมก็ไป Copy นะครับ ข้อความมากันแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับสมมติว่าเป็นวิทยาการคำนวณนะฮะอย่างนี้นะครับ ที่แน่ๆก็คือตัวหนังสือนะครับ ตัวนี้ก็นะครับจะเปลี่ยนฟอนต์ฟอนต์เอาฟอนต์นี้แหละนะเปลี่ยนสีนะครับมาที่ตัว A ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ สีที่มันเข้ากันกับสไลด์นะครับ ก็น่าจะเป็นสีนี้นะครับ วิทยาการคำนวณนะฮะ ทีนี้ชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยนะฮะ ก็เอาสี ส้มมันก็จะเข้ากันกับสไลด์แบบนี้เลยนะฮะ นี่ขยายตัวหนังสือขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสไลด์แรกนะครับ แล้วก็ให้มันเด่นๆไว้นะฮะ ข้อความให้มันเด่นๆเข้าไว้นะฮะ เพิ่มได้อีกประมาณนี้ สวยละนะครับ ทีนี้ลองรันดูสไลด์ดูนะครับ โอ้โหนะครับ อย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะออกแบบนะครับสไลด์ในแนว Abstract นะครับ หรือว่าเส้นโค้งนะครับ เอามาใช้งานนะฮะ เอามาใช้งานได้นะครับ ยังไงก็ไปลองนะฮะ ไปลองใช้เครื่องมือฝึกใช้นะครับ ลองฝึกใช้เครื่องมือปรับโค้ง คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ ถ้ามันยังโค้งไม่พอแล้วก็คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ แล้วก็ขยับจุดอย่างเงี้ยนะครับ ขยับจุดอย่างนี้นะครับ ให้มันนะครับ ดูโค้งนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ มันก็จะสวยงามแบบนี้นะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ